เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาสู่กับ Life Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับอีเวนท์ที่ถือว่าเข้ามาใหม่นะผมก็คือเป็นอีเวนต์ยำเนาะแต่รู้สึกว่าการยำครั้งนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันเป็นการ์ดใบหนึ่งที่เอาไว้กัน marble ได้ถือว่าอย่างดีเลยนะผมก็คือตำนานวีรสตรีอาร์มเออ เออ Immortal Nike เออชื่อมันก็อ่านยากเนาะชื่อน่าจะอ่านว่าเป็น Immortal Nike แล้วกันนะครับผมก็ความสามารถพิเศษจะเหมือนเดิมทุกอย่างแต่จะเพิ่มเรื่องของการขโมย marble นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันนะครับผมก็คือเมื่อตก landmark เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ดินแดนบริสุทธิ์ก็น่าจะรู้จักก็คือพื้นที่เนาะส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือกอ่าแปดหน้าหลังนะผมขว้างดาบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยกเลิก skill สร้าง landmark ของฝ่ายตรงข้ามเอออันเนี้ย ผมบอกเลย โกงคือคือมันโกงตรงที่ว่ามันสามารถยกเลิก skill สร้าง landmark ของฝ่ายตรงข้ามคือช่วงเนี้ยคนมันสร้าง landmark ถือว่าเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะอ่าพวกแบบบีน่าเอยอ่าผีเสื้อสมุทรอะไรประมาณเนี้ยคือพวกโดรนอะถ้าเกิดแบบใครที่เล่นสายโดรนอะแม่งจะถือว่าได้เปรียบนะครับผมแต่ถ้าเกิดเจอ skill นี้เข้าไปสายโดรนจะถือว่าเสียเปรียบด้วยเช่นกันนะครับโอเคส่วนอีก skill หนึ่งนะครับผมเมื่อก่อสร้าง landmark อัตโนมัติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก skill เรียกของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอันเนี้ยผมคือจากในใจนะคือผมว่ามันโหดนะ คือมันโหดแต่เรื่องโมเดลคือผมยอมรับว่าแม่งโคตรแบบโอ้โหสีมันน่าเกลียดไปอ่ะเออผมยอมรับว่าสีมันน่าเกลียดไปแต่ skill ผมบอกเลยว่าเออมันใช้ได้นะครับผม skill มันใช้ได้นะ มันมันไม่แย่เอาจริงมันไม่ค่อยแย่เลยนะผมเผลอๆแม่งกันเอลีนได้เออมันกันเอลีนเรื่องการขโมย marble แต่มันไม่สามารถกันพื้นที่ฝันร้ายได้คิดสภาพนะถ้ากันพื้นที่ฝันร้ายได้ อีเนียนรกอีเนียนรกเลยนะครับผมโอเคแต่ถามว่าสู้เดดได้ไหมถ้าเกิดเดดทอยคนที่หนึ่งคือตายแต่ถ้าเกิดไนกี้ทอยคนที่หนึ่งก็คือตายด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับผมแล้วอืม ก็หาดูก็ได้นะแต่เพชรมันไม่พออ่ะเพชรมันใช้เยอะมากนะครับผมแค่เออเอลีนะเอลีนะแค่ล่อเอลีนะเอลีล่อไปเกือบหมื่นอ่ะ <laughs> หมื่นหนึ่งนะครับผมจะต่างอะไรกับเจ้านี่เอออันนี้น่าจะแบบถือว่าใช้เพชรเยอะเหมือนกันเลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาก็จะให้หาโดยตามต่อไปนี้สะสมวีรสตรีนะผมสองใบดาวสองใบแล้วก็อ่าดาวสามใบนะผมเพื่อแลกเป็นห้าดาวเนาะสะสมหกใบนะครับผมเพื่อแลกเป็นตำนานวีรสตรี Immortal Nike แต่เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดคุณมี Evo เทพไนกี้กับตำนานเทพไนกี้คุณสามารถนะครับผมแลกได้นะครับผมก็อย่างละสองของผมอะต้องใช้ห้าใบแต่ถ้าเป็นตำนานใช้สี่ใบอืม มันก็ถือว่าเท่าเทียมอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เท่าเทียม เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิด อีโว กับตำนานอ่ะ มันใช้ห้าใบเหมือนกัน อีโว แม่งได้เปรียบ เออ อันนี้ถือว่าตำนานถือว่าได้เปรียบด้วยเช่นกันนะผม ก็เหมือนแบบเก็บสะสมคอลเลคชัน แต่ตัวนี้ผมว่ามันมันเล่นได้อะมันไม่เชิงติด meta แต่มันพอเล่นได้นะครับผม ส่วนเอ่อถ้าเกิดคุณนะผมต้องการสะสม สะสมแบบว่าอยากได้แบบพวกตำนงตำนาน อยากได้แบบ อีโว แบบเปลี่ยนแหวกแนวเนาะ ก็นี่ผมใช้ห้าใบเนาะเพื่อแลกเป็นสวิตคีมูนกับเทพน้ำแข็งหกใบใช้ก็เพื่อแลกเป็นตำนานทั้งสองใบนะผมมีตำนานเทพไนกี้กับองค์ราชทาสเจวอนะครับผม อันเนี้ยถือว่ายากนะ การที่ตำนานหลุดออกมาแบบเนี้ย ถือว่าไม่ได้เปรียบ แล้วก็อัญมณีผม กล้าพูดเลย ถูกถูกจริง อัญมณีก็ตกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท ประมาณนะ เพราะว่าผมใช้เป็นเออหน่วยดอลลาร์เนาะ มันคาดคะเนไม่ได้ก็ตกประมาณสักห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทอะเออ อันเนี้ยห้าร้อยสี่สิบเก้าส่วนอันเนี้ยมันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมบวกบวกหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ อืม อันเนี้ยถือว่าดี ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ถือว่าดีนะครับผม เอาไว้แบบเล่นได้ สมมุติว่าจะเล่นเรียก จะเล่นเอ่อกุหลาบอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนเอ่อ อีโว สวิตคีมูน อืม มันก็เล่นได้อะแต่ว่ามันมันก็แจกมาครบเซตเลยอะ <laughs> แจกมาครบเซตเลย ก็ลองลองดูแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดแบบใครที่แบบว่าสนใจเออวีตำนานวิสตรีก็หาได้นะผม แต่ผมว่าผมน่าจะยังไม่หา เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีช่วงหนึ่งเดี๋ยวมันจะมีการ์ดโหดก็น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ ประมาณสักอีกสองอาทิตย์อะเออ ต้องดองเพชรเตรียมไว้แล้วนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไว้ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะผม เดี๋ยวมันตอนนี้คือผมซื้อเกมมาเป็น Red Alert เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมจ่ายเงินเสร็จสับก็คิดอยู่ว่าจะรีวิวนะครับผมก็ไม่เชิงว่ารีวิวอะเล่นเล่นเลยคือแบบเล่นให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองเช็คไมค์ก่อน ถ้าเกิดไมค์มันถือว่าไม่ขัดเสียงนะครับผม ถือว่าดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดไมค์ขัดก็เดี๋ยวต้องคิดแผนก่อนนะครับโอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย